สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ยายแม็กจะพามาต้มหัวปลาจ้าพี่น้องจ้าต้มยำหัวปลาเนาะ แต่จะมี ปลาแซลมอนนะคะ แล้วก็มีปลาซาบะค่ะพี่น้องจ้า ที่ยายแม็ก เตรียมเอาไว้เนาะจ้า อาจจะสีบ่สวยเพราะว่ายายแม็กแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องต้มยำนะคะ พริก ขั่วกับหอมแดงจ้า น้ำปลา เกลือแล้วก็คนอร์นะคะ ก็มีหอมผักชีแล้วก็ขึ้นฉ่ายค่ะพี่น้องจ้า ก็จะมีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ มะขามเปียกจ้ะ บักนาวยายแม็กเลือกไว้ถ้าบีบหากบ่เปรี้ยวหรือว่า เปรี้ยวอยู่กะบีบใส่จักเปลืองนะคะพี่น้องค่ะจักซีกหนึ่งเนาะนะคะ เพื่อความหอมจ้ะพี่น้องจ้ะมาต้มกันเลยจ้ะพี่น้องจ้า หม้อเดือดได้ที่แล้วเนาะจ้ะเนาะ ยายแม็กก็จะใส่ เครื่องต้มยำนะคะที่ยายแม็กเตรียมไว้จ้ะ ใส่เกลือแล้วก็คนอร์ลงไปเลยจ้ะพี่น้องจ้า ยายแม็กก็จะใส่ปลาลงไปเลยจ้า ที่เหลือก็จะรอให้เดือดนะจ้ะ รอให้เดือด ให้ปลาสุกเนาะจ้ะพี่น้องจ้าค่อยมาปรุงรสเนาะจ้ะเนาะ จ้ะปลาใกล้จะสุกแล้วนะคะยายแม็กก็จะเตรียมมะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่มะเขือเทศลงไปเลย แล้วก็มะขามเปียกด้วยเด้อจ้ะ ยายแม็กชอบกินเปรี้ยวนะจ้ะพี่น้องจ้า แล้วมะเขือเทศนี่หลายจ้ะบ้านยายแม็กยายแม็กก็จะใส่เพื่อที่อยากจะกินมะเขือเทศจ้ะ แล้วก็จะใส่พริกนะคะที่ยายแม็กเตรียมไว้จ้ะลงไปเลยจ้ะ รอให้เดือดอีกสักพักจ้ะพี่น้องจ้า จ้า ผู้ใดอยู่ไกลๆ มากินกับยายแม็กเด้อจ้า ยายแม็กขาดคนกินอยู่จ้าพี่น้อง ยายแม็กกินผู้เดียวเนาะค่ะ กินผู้เดียวก็จะกินอยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งเก็บเข้าตู้เย็นค่ะพี่น้องจ้า เพราะว่าบ่มีคนกินนำเนาะค่ะเนาะ กินบ่หมดจ้า กับข้าวหลายจ้า ยายแม็กก็จะเติมน้ำปลาลงไปครึ่งหนึ่งเนาะจ้า ก็ชิมเบิ่งก่อนเนาะค่ะเนาะ คันบ่พอยายแม็กค่อยเติมใหม่จ้า จ้า ยายแม็กซิมแล้วแซ่บแฮงจ้าพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มากินกับยายแม็กจ้า สุกแล้ว ยายแม็กก็จะใส่ผักชีแล้วก็ผักตังโอเนาะจ้ะ บางคนก็เอิ้นตังโอเนาะ บางคนก็เอิ้นขึ้นฉ่ายเนาะนะคะ พี่น้องจ้า ใส่ลงไปเลยจ้ะ ผักสลบจบทันทีตามสไตล์ยายแม็กนะคะ มากินนำยายแม็กเด้อจ้า จ้า เรียบร้อยจ้า พี่น้องมากินนำกันจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มากินข้าวกับยายแม็กจ้า มีต้มยำหัวปลานี่แหละเนาะ แล้วมีหัวปลา แล้วก็มีปลาซาบะนำนะจ๊ะพี่น้องจ้า ก้อยไข่มดแดงนะคะ ลูกสะใภ้เฮ็ดให้จ้า ก้อยไข่มดแดงแย่เอาจากสวนยายแม็กนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็ปิ้งปลาร้านะคะ ปิ้งปลาร้าปลานิลตอนใหญ่ๆ จ้ะ ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้องจ้า กล่องน้อย ยัดแน่นในจ้ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า มากินข้าวกับยายแม็กจ้า สวัสดีค่ะ ได้เวลาจ้า ได้เวลาแซ่บ ได้เวลาผ่อนคลายจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> มาจ้า พี่น้องจ้า มากินกับยายแม็กเด้อ ต้มปลาค่ะ ก้อยไข่มดแดง ปิ้งปลาร้าตอนใหญ่ๆ จ้ะ พี่น้องได้หยังกินเนาะจ้า มา ก็ยังบ่ทันมีแนวกินก็มากินกับยายแม็กจ้า คันมีแล้วก็มากินพร้อมกันจ้าพี่น้องจ้า ข้าวเหนียวนะคะ ยายแม็กแบ่งมาจ้ะ ยายแม็กบ่แบกกล่อง กล่องใหญ่มาจ้ะ ต้มปลาเนาะ ยายแม็กซิมเบิ่งแล้วแซ่บแซ่บจ้ะ ขอบักนาวจักเปืองค่ะพี่น้องจ้า เพื่อความหอมเนาะ กินกับพี่น้องเนาะจ้า บ่แม่นกินผู้เดียวได้ กินกับพี่น้องจ้า แซ่บจ้า แซ่บ กะเบิ่งหน้ากะยังบวมๆ จักหน่อยนะคะ พี่น้องจ้า 4 มื้อแล้วจ้ะ มื้อนี้กะมื้อที่ 5 เนาะจ้ะ มื้อที่ 4 เนาะจ้ะ มื้อนี้มื้อที่ 4 จ้ะ กะลดอาการเจ็บลงแล้วจ้ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้เซาเจ็บ แต่ว่ากับเฮาบ่ไปกระแทกไปถืกก็บ่เจ็บจ้ะ แต่ยังเคืองๆ อยู่จ้ะพี่น้องจ้า มาจ้า ก้อยไข่มดแดงเด้อ มะเขือที่ยายแม็กไปเก็บมื้อเช้าจ้ะ หลายหน่วยจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายแม็กเลือกแค่เอามาสองหน่วยจ้ะ ลูกชายกับลูกสะใภ้แหย่อยู่ในสวนจ้ะพี่น้อง เพราะว่าลูกบ่กินจ้ะ เฮ็ดให้ยายแม็กกิน ลูกสะใภ้เฮ็ดจ้ะ แซ่บจ้ะ ได้เวลาแห่งความสุข ความสุขอยู่ตรงนี้ มาเด้อ สมฤทัยลูกหล่า มากินข้าวกับแม่ น้องนรินทร์ พี่มาลา คุณแม่ติ๋ว แม่หวานจ้า มาเด้อจ้า พี่น้องทุกท่านจ้า พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกล อยู่ที่ไหนก็ส่งใจถึงกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้แดดจ้ะ ยายแม็กเลือกที่จะทำงานอยู่ในร่ม <laughs> แดดจะบ่ลงสวนเด้อพี่น้องจ้ะ จะเลือกเฮ็ดทำความสะอาดบ้านจ้ะ มีแต่ของแซ่บ <laughs> แซ่บทุกอย่าง กินบ่ถูกเลยจ้ะ ยายแม็กเบิ่งคลิปน้องปลาเมื่อวาน ช่องน้องปลาค่ะ ปลาค่ะ เบิ่งกันตลอดเลยจ้ะ ก็หลายๆ ช่องที่ติดตามกันเนาะ ยายแม็กก็จะดูทั้งมือถือบ้าง ดูทั้งคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์สองเครื่องจ้ะพี่น้อง คอมพิวเตอร์ยายแม็กตั้งเอาไว้สองเครื่อง ก็จะดู ดู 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 ช่วงนี้เป็นช่วงดูคลิป จะดูช่วงไหน ดูช่วงเที่ยง เที่ยงถึง 4 โมงแลงนะจ๊ะ ยายแม็กจะไล่ดูคลิป ไล่คลิป ไล่ดูคลิป ได้ตอบคลิป แล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ยยายแม็กก็จะหยิบโทรศัพท์นะคะ แล้วก็เบิ่งคลิปก่อนจ้ะ แต่ว่าช่วงเช้าเนี่ยจะบ่ได้แบบ บ่ได้เน้นนะคะ ก็เบิ่งแบบสบายๆ กินกาแฟไป แล้วก็ทำธุระส่วนตัวนะคะ ก็ดูคลิปไปด้วยนะคะ แล้วก็แต่ว่าช่วงเที่ยงถึงบ่าย 2 ยายแม็กจะหน้าจอเลยจ้ะ <laughs> นั่งหน้าจอเลย หัวเราะน้องปลานะคะ น้องปลาเอายายแม็กกินข้าวนำเมื่อวาน <laughs> คลิปกินแจ่ว ก็ดู YouTube ทำ YouTube รู้สึกมีความสุขนะคะ มีความสุขมากๆ นะคะ ได้เพื่อนนะคะ ได้เพื่อนที่ดีนะคะ ได้พี่ได้น้อง ได้ลูก <laughs> ได้หลายอย่าง ได้ความรู้การเก็บอาหาร การใช้ชีวิตของแต่ละคน บางคนขยันขยันหากินหมานหมาน <laughs> แต่ว่ามีช่อง โอ้ โทษจ้ะพี่น้อง ช่องกินเนาะ จะกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บ <laughs> กินจนยายแม็กเบิ่งเพิ่น ยายแม็กต้องไปหาข้าวกินน่ะ แต่ก่อนนี่ยายแม็กบ่เคยเป็นนะ อารมณ์นี้อะค่ะ ตอนนี้ยายแม็กเป็นนะ เบิ่งคลิปแล้วเกิดอาการหิวข้าวนะ <laughs> ยายแม็กก็ไปหาข้าวมากินจ้ะ มีความรู้สึกดีอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ช่องยายแม็กจะเป็นการเปิดเผยชีวิต เปิดเผยชีวิตแบบว่า ชีวิตการใช้ชีวิตแต่ละวันประจำวันนะคะ ก็คือยายแม็กบ่ได้ออกไปเฮ็ดงานข้างนอกจ้ะ ยายแม็กก็จะทำสวน แล้วก็ทำงานในร่มบ้าง <laughs> ทำงานในร่มตอนที่ยายแม็กเข้าไปลิงก์รายการสดเนาะ ยายแม็กจะต้องฟังตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายายแม็กทิ้งไว้ ยายแม็กไปเฮ็ดอย่างอื่น แล้วเผื่อรายการสะดุดหรือว่าเน็ตไม่มานะคะ ทางต้นสังกัดเพิ่นก็จะเกิดอาการไม่พอใจว่ายายแม็กนี่บ่มีความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็จะถอดสปอนเซอร์ แล้วเราก็จะไม่มีตังค์ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะ ความรับผิดชอบนะคะ อันนี้ต้องอันดับหนึ่งเลยนะคะ พี่น้องจ๋า หูนี่ต้องฟังอยู่ตลอดเวลาว่าได้ยินเสียงวิทยุไหม แล้วก็รายการที่ออนแอร์ออกไปนะคะ เพิ่นเว้าอีหยังแหน่จั่งซี้นะคะ ผิดกฎของ กสทช. บ่นะคะ หรือว่าอะไร ถ้าผิดเราจะแก้ไขยังไง ถ้าผิดเราก็แก้ไขคือการเปิดสปอตทับ <laughs> จริงๆ บ่อยากเอามาเว้าเลยตรงนี้ค่ะพี่น้องค่ะ นี่คือวิธีการแก้ไขนะคะ ในการทำงานนะคะ ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะพยายามแก้ไขนะคะ ในสิ่งที่เป็นอยู่กับสถานการณ์นั้นๆ นะคะ ว่าน้าแม็กก็จะเป็นคนเว้าไว เว้าเร็ว แล้วยายแม็กก็จะใช้ภาษาแบบว่า ภาษาที่ยายแม็กเว้าน่ะ ต้องว่า ขอบคุณหลาย ขอบคุณหลายๆ หลายๆ เยอะๆ นะคะ เป็นภาษาอุบล ไม่ใช่ว่าเฉพาะจังหวัดทั้งจังหวัดเลยเด้พี่น้องจ๋า แต่เป็นภาษาถิ่นแต่ละหมู่บ้านหรือว่าตำบลอิหยังก็บ่รู้นะจ๊ะ รู้แต่ว่ายายแม็กเกิดมายายแม็กก็จะขอบคุณหลายๆ จ้า ประมาณนี้นะคะ แซ่บหลาย แซ่บแฮง แซ่บแฮง แซ่บคัก แซ่บคัก แซ่บแฮง อร่อยมาก แบบนี้เนาะจ๊ะ ยายแม็กเนี่ยก็ยังบ่ลืมภาษาบ้านยายแม็กเนาะนะคะ ยายแม็กก็ใส่มาแต่น้อย <laughs> อาจจะว่าเหมือนภาษาทางภาคใต้เนาะ หรอยอย่างแรงนะคะ แซ่บมากๆ อหย่างประมาณนี้นะคะ ยายแม็กก็จะเป็นออกประมาณนั้นนะคะ ต้มยายแม็กเริ่มจะเย็นแล้ว เพราะว่าก่อนที่จะเข้ารายการยายแม็กเป็นลูกชายถามหารูปถ่าย ยายแม็กก็ไปค้นรูปถ่ายนะคะ แล้วยายแม็กก็เลยเสียเวลาไปประมาณเกือบ 10 นาทีจ้ะ ต้มก็เย็นแล้ว <laughs> บ่ถ่ายายแม็กเลยนี่แหละเนาะนะคะ ในขณะที่ยายแม็กบอกว่าต้มบ่ถ่ายายแม็กเลยนะคะ นี่คือเวลาที่บ่ถ่าผู้ใดมาจ้ะ พี่น้องจ๋า เวลาจะไม่คอยใคร แล้วก็ไม่หยุด ไม่หยุดเพื่อใครสักคน แม้แต่คุณจะมีเงินมีทอง หรือว่ามีอะไรที่ดีๆ หรือว่ามีอะไรที่ไม่ดีก็แล้วแต่นะคะ จะบ่ถ่านะคะ ทุกอย่างคือสัจธรรม ผู้ใดมาสอนเนาะ <laughs> ก็มีหลายอย่างที่สอนนะคะ ที่สอนยายแม็กนะคะ มีหลายอย่าง มีทั้งเรื่องที่ดี เรื่องที่ดีเราก็เก็บเอามาใช้ แล้วก็พยายามทำให้ดี ดีมากๆ ดีขึ้นไปกว่าเก่าแต่ละวันนะคะ แต่เรื่องที่ไม่ดีก็เอามาคิดว่า เออ ยายแม็กผิดตรงไหน ยายแม็กเฮ็ดอีหยังที่บ่ดี จะเก็บตรงที่ผิดพลาดนะคะ มาเป็นบทเรียนแล้วก็สอนตัวเอง แต่จะไม่เลือกที่จะเก็บความผิดพลาดมาตอกย้ำตัวเองให้ตัวเองเจ็บปวดนะคะ นี่คือนิสัยของยายแม็กนะคะ ไม่ได้ไปอ่านนิยายเล่มไหน แล้วเอามานั่งเว้าหรือว่าอย่างนี้ คือตัวตนที่แท้จริงของยายแม็ก อยากให้สัมผัสไปเรื่อยๆ ว่าผู้หญิงเฒ่าๆ ผู้นี้เป็นจั่งใด <laughs> เพราะว่ายายแม็กทำ YouTube นะคะ ด้วยการอยากจะเปิดตัวเองนะคะ อยากจะเปิดตัวเองว่ายายแม็กเป็นคนแบบไหนนะคะ ถึงได้เอาตัวเองออกมานะคะ อาจจะเป็นแบบ โอเค เริ่มต้นแรกๆ ไม่ดีเท่าไหร่แหละ <laughs> ยอมรับนะคะพี่น้องคะ เราต้องยอมรับตัวเองนะคะ แล้วก็ต้องแก้ไขตัวเอง ซุมื้อนี้ยายแม็กสามารถที่จะมานั่งมาคุยตรงนี้หัวเราะได้นะคะ ก็ด้วยการที่เอาบทเรียนเก่าๆ นะคะ เดิมๆ มาสอนนะคะ มาพัฒนาเจ้าของให้ขับเคลื่อนให้อยู่ยังไงให้มีความสุขนะคะ ตอนนี้ยายแม็กก็มีความสุขมากๆ นะคะ อ่ะ ขี้ฝอยมากเกินไป มะเขือเทศคำนี้เพื่อพี่น้องจ้า <laughs> เพื่อตัวยายแม็กด้วยนะคะ นี่แหละนะคะ ก็เว้าไปแบบนี้แหละ ยายแม็กอยากจะกินเพื่อพี่น้อง แต่ยายแม็กเป็นคนกินเอง บอกว่าทำเผื่อ เฮ็ดเพื่อได้ แต่ว่าพี่น้องบ่ได้เลยจ้ะ พี่น้องต้องทำเอง บ่ว่าจะเป็นเรื่องหยังก็แล้วแต่เนาะ พี่น้องต้องเฮ็ดเองนะคะ ที่สำคัญคือเสียง ภาพ ลักษณะการพูด เรามาแชร์นะคะ เรามาสื่อสารถึงกันนะคะ ให้มีความสุขเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ทุกคลิปนะคะ ที่ยายแม็กเผยแพร่ออกไปนะคะ ฝากด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ พี่น้องจ๋า อร่อยมาก ถือซะว่ายายแม็กเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ อยากจะคุยทักทายเป็นเพื่อนนะคะ ก็ยินดีมากๆ เลยนะคะ คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวยายแม็กมาตอบนะคะ ทุกคลิปนะคะ ก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะ ทุกท่านนะคะ มีความสุขมากๆ นะคะ ในการให้เกียรติติดตามรับชมนะคะ คลิปช่องบ้านสวนเรนเรดิโอ ช่องยายแม็กนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดกับทุกคลิปนะคะ ที่ยายแม็กเผยแพร่ออกไปนะคะ แล้วก็นี่คือตัวตนของยายแม็กนะคะ การเว้าการสื่อสารนะคะ ก็เป็นตัวตนของยายแม็ก <laughs> <laughs> ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ เจอกันอีกทีคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ขอให้มีความสุขมากๆ สุขกายสบายใจ สุขวันนี้ขอให้สุขตลอดไป ไปแล้วจ้า สวัสดีค่ะ